สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Kitchen TONG ครับ วันนี้เมนูที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือ หน่อไม้ยัดไส้นะครับ วัตถุดิบหลักๆก็คือตัวหน่อไม้นะครับ หมูสับครับ รากผักชีครับ กระเทียม พริกไทยเม็ดครับ ก็แป้งสำหรับทอดนะครับ เครื่องปรุงรสนะครับ ประกอบไปด้วย ผงปรุงรสครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมวิธีทำได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็ได้มาเตรียมหน่อไม้กันนะครับ โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับขูดเป็นเส้นทีๆนะครับ เพื่อจะเอาหมูสับยัดลงไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ จะทำแบบนี้นะครับ นี่ ให้แหวกลงไปตรงกลางนะครับ ให้ใส่หมูสับได้นะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ขูดหน่อไม้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาเตรียมสามเกลอกันนะครับ เพื่อว่าเราใส่ลงไปคลุกกับตัวหมูสับของเรานะครับ ใส่เลยครับ ไข่ขาวครับ ตามด้วยรากผักชีครับ ตามด้วยกระเทียมเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสของหมูสับ ได้เลยครับ เพื่อที่เอาไปยัดไส้ตัวหน่อไม้นะครับ ใส่หมูสับเลยครับ สามเกลอที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ สุดท้ายก็ผงปรุงรสนิดนึงครับ เราก็จะมา ขยำขยำให้เข้ากันเลยนะครับ ใช้มือได้เลยครับ แต่มือต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับผม ขั้นตอนนี้เราก็มาถึงวิธีการเอาหมูยัดไส้ลงไปในตัวหน่อไม้ได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยครับ เราก็จะแหวกๆนะครับ ก็ตัวหมูสับยัดลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาถึงวิธีเตรียมแป้งกันเลยนะครับสำหรับทอดครับผม ใส่ไปหมดเลยครับ แล้วก็น้ำเย็นของเรานะครับ เราก็จะคนให้แป้งละลายนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งกระทะเตรียมมันใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คลุกตัว แป้ง กับตัวหน่อไม้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำลงไปทอดได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราทอดมาได้ครู่หนึ่งเราก็จะกลับด้านนะครับ ตัวที่สุกก่อนนะครับ เราก็จะกลับด้านเพื่อด้านหมูลงนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะกลับหน่อไม้นะครับ เพื่อให้เหลืองสุกและสวยงามนะครับ ครับ ตอนนี้ หน่อไม้ยัดไส้ของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำขึ้นเลยนะครับ สำหรับเมนูหน่อไม้ยัดไส้ของเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ยังไงไปติดตามวิธีทำใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Kitchen TONG ด้วยนะครับ แล้วไปรับชมกันในคลิปต่อๆไปเลยนะครับ สวัสดีครับ